สวัสดีครับไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตฟาร์มไก่เบตงให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็ จะมาถ่ายสมาชิกใหม่ของฟาร์มไก่เบตงนะครับว่า ตอนนี้เรา เลี้ยงอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็สั่ง บ่อผ้าใบมานะครับบ่อผ้าใบขนาด2เมตรคูณ6เมตรนะครับ เข้ามาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้เราปล่อย ปลาหมอไป150ตัวปลาตะเพียนไป60ตัวแล้วก็ในนี้จะมีปลาบึกอยู่10ตัวนะครับ ปลาบึกไซส์6เดือนนะครับ10ตัวอยู่ในนี้นะครับ ตอนนี้เรา ใช้เป็น บ่ออนุบาลปลาบึกนะครับแล้วก็ ส่วนปลาหมอเราจะเลี้ยงอยู่ในนี้เลยนะครับยาวจนถึงอายุ4เดือนสามารถ ขายจับขายหรือว่ารับประทานได้นะครับ ส่วนปลาตะเพียนนะครับ เราก็จะใช้เป็นบ่ออนุบาลเช่นกันนะครับหลังจากไซส์มันเริ่มใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ เราจะเอาไปลงที่บ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกบ่อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ่อที่จะ เอาไว้ลงปลาดุกนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ นี่ครับ บ่อนี้นะครับบ่อขนาด1.50 เมตรคูณ6เมตรนะครับก็ จะใส่น้ำได้เยอะนะครับลึกอยู่ประมาณ1เมตรนะครับ ตัวนี้สามารถ เลี้ยงปลาดุกแล้วก็ ปลาตะเพียนได้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายแล้วก็ เอาลงเมื่อไหร่เราจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นโซนเล้าไก่ใหม่ของเรานะครับก็ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เอาไว้ขนพวกไก่เบตงรุ่นหนุ่มนะครับจะให้อยู่ในนี้นะครับ ไม่ให้ไปปนกับรุ่นใหญ่พ่อพันธุ์นะครับซึ่งอาจจะโดนพ่อพันธุ์ ตีได้นะครับนั้นถึงแยกไว้ต่างหากนะครับรุ่นหนุ่มนะครับ ตอนนี้เราก็เอาห่านเล็กๆพวกนี้ มาไว้ในนี้ก่อนครับก็ หลังจากโตเราจะปล่อยออกข้างนอกนะครับ ให้เข้าไปอยู่ในสวน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในเล้าไก่ใหม่เรามีอะไรบ้างนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ เราลองดูก่อนนะครับเอาไก่ นี่ครับ เบตงนะครับรุ่นอายุก็จะมี1เดือนนะครับแล้วก็ ประมาณ เดือนกับ15 วันนะครับตัว เดือนครึ่งนะครับเห็นไหมครับ เช่นกันกับไก่ที่เห็นนะครับ5ตัวนะครับที่แปลกๆนะครับก็คือ ไก่เหวินซางนะครับไก่เหวินซาง อันนี้ก็อายุ1เดือน1เดือนครึ่งเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเห็นไหมครับ เราจะมาเทียบไซส์ดูนะครับว่า ไซส์ต่างกันแค่ไหนนะครับ นี่ครับไก่เบตง1เดือนครึ่งนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับ ส่วนไก่เหวินซางนี่ครับ1เดือนครึ่งเหวินซางนี่จะไซส์จะดูใหญ่กว่าหน่อยนะครับแต่ ดูแล้วโครงสร้างก็ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ ที่มันใหญ่เพราะว่าขนเขาหนาและเยอะกว่านะครับ ดังนั้นในโครงสร้างไก่เหวินซางจะต่ำกว่านะครับสำหรับเบตงนี่จะ สูงกว่านิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเป็นเหวินซางนี่ก็ถือเป็นสมาชิกใหม่ของฟาร์มไก่เบตงของเรานะครับเรา นำเข้ามาเลี้ยงนะครับ ซึ่งเป็นไก่ ที่ ขึ้นชื่อว่าเนื้ออร่อยที่สุดในโลกนะครับ เราก็จะลองนำมาเพาะเลี้ยงดูนะครับ เบตงที่เอามาเลี้ยงปนกันนี่ก็จะเป็นเบตงที่คัดผ่านนะครับก็ เอามาเลี้ยงแยกต่างหากนะครับ ส่วนรุ่นเดือนนะครับ เราจะเลี้ยงในกรงกลางของเรานะครับกรงเก่าของเรานะครับก็ เดี๋ยวข้างหน้าจะมาถ่ายให้ดูนะครับเฉพาะรุ่น1เดือนนะครับที่เราเปิดจำหน่ายนะครับตัวละ100 บาท ส่วนไซส์ที่เห็นเนี่ยจะเป็น1เดือนครึ่งนะครับ พวกนี้นะครับ ไก่เหวินซางและไก่เบตงนะครับ นี่ครับเราไก่ใหม่เรานะครับ ก็เป็นรั้วตะข่ายนะครับรั้วตะข่ายเหล็ก สูง 1.50 เมตรนะครับ ไก่เหวินซางนะครับอาจจะโดดออกไปได้นะครับดังนั้นเรา ไก่เล็กๆพวกนี้เราตัดปีกหมดแล้วนะครับ ตัดปลายปีกออก3ปีกนะครับแค่นี้ก็บินขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนไก่เบตงครับหายห่วงครับ แค่เมตรหนึ่งก็ออกไม่ได้แล้วครับนี่1.50 เมตร หลักๆคือของลวดตะข่ายพวกนี้นะครับที่ มีความแข็งแรงสูงนะครับ ประโยชน์ของเขาคือกันพวกหมาพวกแมวนะครับ พวกหมานะครับเป็นหลักนะครับ ไม่ให้เข้ามารบกวนไก่นะครับ